สวัสดีครับผมบอยวิถีสารคามครับ คือเก่าครับมื้อนี้บรรยากาศอึมครึมคือเก่าครับ เมื่อได้มากินข้าวอยู่หม่องอ่า พิทักษ์โรคโควิดนะครับมื้อนี้ ครับมื้อนี้เราก็ได้ทอดลูกชิ้นนะครับ ทอดลูกชิ้น มันสว่างมันเฮานะครับ นี่โอ้ ลูกชิ้น ลูกชิ้นนี่ยังไอ้โล
ลูกชิ้นเนื้อครับ
ลูกชิ้นเนื้อครับมื้อนี้เออ
ไปทั้งคุณน้ำแนมไปทั้งหน้ากากน้ำแนม
เอา ครับเอา มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ
นั่นแหละไปทั้งหน้ากากหมูน้ำแนม
ผมโอ้มีหน้ากากหมูพร้อมบ่ครับนี่
โอ้ยครับยากหน้ากากหมูเลย
โอ้หน้ากากหมูพร้อมนะครับเด้อมื้อนี้ แข่งขันกันครับมื้อนี้
พวกกำลังตับ่
นี แซ่บๆรถพี่น้อง มาเด้อครับผู้อยู่ทางไกลทางใดไปเที่ยวไปหยัง ทางไกลมาเด้อครับ คิดฮอดขนาดเลย คนไกลคน ไปเที่ยวคนมาบ้านท่านใด เอาละครับเด้อ
เสียคือว่าผ่านอยู่ว่ากระเทียมไหม
นี่ โอ้หูก็มีตัวนี้
หมูหมู
หูหมูบ่คือหูหมีเด้เนาะ
ใส่ใส่ใส่
คันหูหมีนี่มันบ่แม่นหูหมู <laughs> โอ้เนาะ เอามื้อนี้ครับคลายเครียดครับมื้อนี้เครียดเครียดมาหลายมื้อแล้วครับมื้อนี้
ของแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ ซีเรียสขนาดเลย
สูตรยำหัวหมูมา
คนไปเที่ยวครับ
สูตรยำหัวหมู
โอ้โหยำบ่มีกระเทียม
<laughs>
จำถึงถึงนั่น
โอ้มีอีโต้เหล็กน้ำพี โอ้ โอ้หน้ากากหนึ่งเนาะ หน้ากากหนึ่งคือได้หลายหูแต่คือเราเลือกเอาได้เล่นบ่
เลือกได้
โอ้เป็นชิ้นส่วน อ่าโอ้เอิงสิก็ดีเนาะคือเป็นอันเลยมันมันถึงได้หน่อยบ่ได้หูว่ะ
แบ่ง ครึ่ง แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งก็ได้
โอ้โอ้เอาไอ้เตือนเรามาแล้วครับ
ใส่มาเงิน
วิถีสารคามเฮามาบุกถิ่น
โลละร้อยไหมหัวหน้าบอย
ครับผม ฮะ
หน้ากากหมูโลละร้อย
เอามาสิถึกแท้
ครับแฮะ
โอ้เออเออเออ ท่าอยู่เด้เนาะ
นี่นี่กากหมูก็ได้นั่น
ครับนี่แจ่วเฮาตำแล้วครับจาก หน้าเกียงเฮา
มีหมอกระเทียมเลย
แผนกแจ่วครับมื้อนี้ ครับผม นะครับทางพี่ต่อนะครับ มื้อนี้เฮากินน้ำเฮลดูบอยกันนะครับ เพราะว่าช่วงเข้าพรรษาครับมื้อนี้ บ่ได้ครับ พักผ่อนตับจักหน่อยนะครับ ว่าถึงเครียดนะครับ เลขก็สิออก <laughs> เครียดเรื่องเลขออกกับพ้องกันโอ้ยถึงจะมันหลายเรื่องแท้ เอาเอาเอา ลูกชิ้นเนื้อระเบิดลูกชิ้นปลาระเบิดก็มี เอาปนเฮาก็มีนะครับเด้อ ทั้งปนทั้งแจ่วบักแตง ครับวิถีสาคามเฮามื้อนี้
บ่มีอย่างนั้นนะ
ตรงหน้ากันกว้างไกลครับ มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อคิดฮอด
เออนี่ก็บ่ใช่ละ
กันอยู่ แซ่บคือเก่านะครับเนาะ
เอาไม่
มันพ่อใหญ่เคยพุ่น ศาลากลางน้ำข้างน้ำเฮาก็มีนะครับ
ผมเจ้าขมสมนี่
ถิ่นฐานเฮาอารยธรรมนะครับ
กินลูกชิ้นจื้อ
อันมีดมาเป็นตะเข่าใส่ทุน
เอาครับ ยอด
นี่เขาคักเลยคันเฮ็ดแห้งๆโอ้ได้คันเข้าหลายมันมันขาดปดเนาะ
ครับ สอดจัดตับเลยเหรอครับผม
เออมันแบบนี้ เข้าหลายมันขาดปด
เอาหน่อยนี้
ครับผม จักหน่อยเดี๋ยวเราจังเอาไปหมักเนาะ
ครับผม
สับแล้ว นะครับสับแล้วแบงซี่นี่อันนี้สูตรสูตรใดลูกพี่นี่ ย่างหน้ากากนี่สูตรใด
สูตรสับครับผม สับ
สูตรสับ
ครับ
โอ้
สูตรสับนุ่ม
เออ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 
เอาค้อนทุบอีกครับ
โอ้มีการค้อนทุบอีก
ครับผม
เอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับว่าสิเป็นยังไงต่อนะครับ
ทำไมเสียงกัน
นี่ นี่แก้ววะครับนี่ ปาดใส่หยังเนี่ยครับ น่าเก่ง
ว่านี่สูตรสูตรขมนะ
สูตร
สูตรขมเจียว
โอ้สูตรของเปิ้นมีบีพร้อม
แม่นครับ
งานนี่สูตรเปรี้ยวหวาน
โอ้บีบีบ่หายเนาะ เออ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 
อันนี้สูตรไทยสูตรขม
สูตรขมจิ้มจิ้มย่างหน้ากากหมู
โอ้ โอ้เป็นสั้นเอาที่ไม่พี่น้องเขาเบิ่งครับ
โอ้กินกับกินก้อนเนี่ย
เอาคำแรกครับ
หน้ากากมัน หน้ากากกันสูกินกินก้อน
เออเออ เอาได้ลองซิมเจ้าน้ำเพิ่นเบิ่งนะครับ
เดี๋ยวจุ่มเดียวนะ
เป็นได
ผมไม่ได้
นี่ครับลูกชิ้น
กินไม่ได้เสียง
ลูกชิ้นระเบิดนะครับวันนี้ ลูกชิ้นระเบิดนะครับ นี่เอาแจ่วขมเหมือนกันนะ นี่พี่น้อง อืม ได้รสชาติใหม่นะครับนะ อืมลูกชิ้นแจ่วขมอืมอืมเอาเอา เดี๋ยวต่อไปนะครับ ครับบัดนี้เฮาขั้นตอนทุบมาครับนี่
ครับ
ใส่สากเลยนะครับสากทุบเลย
สากกระเบียเลย
โอ้ให้ เพื่อให้มันเป็นหยังครับนี่
นุ่มครับผม
ให้มันนุ่มเนาะ
กรอบนอกนุ่มในครับผม
โอ้ ปลาแต่เก่าซื้อมาเฮากันปิ้งเลยเนาะ
ครับผม
ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้องลองเบิ่งเด้อครับเด้อ
เด็ดเด้อพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดไปเที่ยวทางไกลทางใด นั่น ลองเบิ่งครับลองเบิ่งลองเบิ่ง มา มายามบ้านเฮานะครับเด้อ
ใจก็แค่แค่มาก
กลับมาบ้านมาซองเฮาเด้อครับเด้อ
ติดติดใจเลย
ทุกคนรออยู่นะครับ กลับมาบ้านมาซองนะครับ เอาหูหมูป้าดย่างหูเนาะ โคตรแล้วว่ะโอ้ใส่กับแจ่วขมบางหันนี่เนาะคืออีกคักลูกพี่
อ้าวสุดยอดครับ
เอาครับ มือเล็กออกเขาห้ามกินลาบกินก้อยเด้อครับเด้อพี่น้อง มือเล็กออกห้ามกินลาบกินก้อยให้กิน ปิ้งให้กินแจ่วให้กินตำบักหุ่งบักหอยไป โอ้หลายตัวเลย สมาชิกเฮาก็ เยอะครับมื้อนี้ เปลี่ยนถิ่นครับย้ายมาจากพรมไพรนะครับมื้อนี้ ใส่อยู่แถวริมน้ำนะครับมื้อนี้ บรรยากาศก็เยี่ยมชมไปเรื่อยๆนะครับฐานทัพนี่ตอนนี้มีสามฐานทัพด้วยครับเด้อ สามฐานทัพด้วยนะ สามก๊ก <laughs> เฮ้ยบางหนังเรื่องสามก๊กว่ะ <laughs> เอาเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะครับ นี่จังไหนเราจะมักครับ ได้ยังครับนี่
ใช่ครับผมช่วย
ตะไคร้หัวชิงไข่
หาหมอเด้อหือ
ล่างอืม
อะไรก็
อันนี้
หาหมอที่บ่สบาย
ตะตะไคร้เฮา
สับครับ
คั่นบ่ครับ
สับครับสับซอยละเอียดขั้นใส่ครับตัว
อืมสิมักเนาะ
ไม่กินครับผม
เออสิเฮ็ดเป็นมัก
ตัวมา
ฟักใส่แล้วก็มักแม่นบ่ลูกพี่
ครับผม
อืม เบิ่งนะครับสูตรนี้เด็ดขาดอีหลี สิซิมพร้อมกันแล้วครับมื้อนี้วันสินุ่ม เพราะว่า ซ้ำมักนุ่มนะครับซ้ำ สเต็กหูหมูเลยครับนี่ มีกระดูกอ่อนๆยำปลึดปลึดปลึดดีๆนะครับเด้อ หูหมู ของดีราคาถูกนะครับเออเออเออของนี้ของดีราคาถูกนะครับ บ่แพงนะครับแก้มเดาได้ครับ ถ้ามีผู้ใดกินเหล้าก็แก้มได้นะครับ ดีกว่ากิน ขำเปียกขำเปียกก็มีก็ดีกัน ดีดีคนละอย่างนะครับ แต่ส่วนมากก็ดีจะห่างเหินกันแล้วกันนะครับ แต่ว่า
ซอสปะ
เหินมันห่างเดิน
ใช่เลย
โอ้ของแถวดีเลยพี่ เฮ้ยมันเป็นเด็กน้อยนี่ย้อนใส่คือจัง กวางนี่นี่ นี่แนวปรุงเฮาครับ อายิโนโมโตะ นะครับ บ่คิดค่าโฆษณาครับโฆษณาให้ฟรีครับ รสดี
อันนี้ซอสซอส
เฒ่าพ่อใหญ่หนึ่งเราสูนให้เมียเราเราขายลาบก้อย เตรียมขวางว่าสิคั่นเนื้อแดดเดียว หาหยังก็บ่เห็นแล้วเลยด่า สู้รถสู้ขี่รถดีรถดากไปใส่เหมือดว่าซั่นนะ <laughs> ค่อยละจะกลัว โอ้ เอาดีหมดครับวัตมีนะครับ นี่โลเฮา บาร์เบอร์ครับมื้อนี้ เราตัดผมก็ได้นะครับผู้ใดอยากมาตัดทรง วินเทจทรงไงก็ได้นะครับนะ ทางผิดละ ของใช้เฮานี่ละ มาเด้อพี่น้องประเทศลาวมื้อนั้นล่ะผู้ใดเบิ่ง เด้อสูตรนี่เบิ่งเอาเด้อ แป้งนัวหลายๆ อืมๆๆนัวหลายๆนี่แซ่บโลด แซ่บกันโลดบัดนี้ บัดนี้เฮาสิคั่นบ่ลูกพี่
ขั้นแล้วนี่คือขั้นแล้ว
อืมๆๆ คั่นเลยนะครับวันนี้ ขั้นตอนการคั่นนะครับ เราเตรียมเหล็กย่างไว้โบ้ยเบิ่งเตาเฮาครับ
เปิดปากวะ
เตาสุดยอดครับมันล้อรถนั่นมันยังน้อยอยู่เนาะ
อันนี้ไหม กระทะรถไหมเนาะ
โอ้แม่นบ่โอ้
ฮะ
กระทะรถเลยเนาะ
เฮ็ดดีแท้
บ่แม่นปั๊มน้ำครับ
นี่โอ้ปั๊มน้ำ
โอ้ปั๊มน้ำ <laughs> ป้าเอาเอา โอ้นี่นี่นี่เด้อพี่น้อง ปั๊มน้ำนะครับเตานี่ฮ้อนดีเป็นตะไนนะครับ
ปั๊มน้ำอัตโนมัตินั่นล่ะ
ย่างได้ฮอดขอบเตานะครับเด้อ คัดออกให้ดีนี่เอาซีนวางขอบเตานี่ดาดเลยเด้อนี่จวดย่างได้พร้อมนะครับเด้อ ฮ้อนดีฮ้อนดี เอาสิคั่นนะครับ การคั่นไหม ไปกลับบ้านไปคั่นอยู่เฮือนนี่เฮ็ดจังไดจังได
เรียกกลับบ้านไปทันอยู่เนี่ยเนี่ยสิ
โอ้ย ดีหมดแล้วคันมีหม่องคั่นเนาะเอาคั่นไปครับพี่น้อง นี่ สูตรสับนุ่มครับ เคนธีรเดชครับวันนี้ ที่เรา นี่ฉายาว่าเคนธีรเดชนะครับ อ้อมรอนะครับ นี่ใส่แมสนะครับมื้อนี้พากันใส่แมสนะครับฉีดวัคซีนกันมาทุกคนแล้วครับบ่ต้องห่วงครับมื้อนี้ บรรยากาศโดยรอบ
เดี๋ยวตอนนี้ปอกแขนข้อเหลือปอกแขนข้อเห็นไปแล้ว
<laughs> เจ็บปอแขนคอว่าซั่น อ่ะ กันไว้ครับ วันนี้เฮาคั่นแล้วเฮาก็ย่างเนาะ
ครับผม
โอเคครับ
นะ
เตาเตรียมพร้อมแล้วเดี๋ยวมาติดตามกันต่อไปครับ ครับบัดนี้โบ้ยลงเตาแล้วครับ นี่พี่น้องแซ่บๆกันรวดมื้อนี้ อีสาข้ามเฮา เออเด้อ ได้กันได้กันนะครับพี่ลัวเฮาคุมไฟครับมื้อนี้ จัดไปนะครับเดี๋ยวมันสุกแล้วเฮาจังสิมาซิมกันนะครับเด้อ แซ่บรวดมื้อนี้ โอ้ อันนี้ทอดกระมิ้นมาครับนี่
บ่อบอบไปเจอ
โอ้อบอ๋อ
อบอบอบบ่มีหม้ออบก็เลยอบ
อบ อ๋อ
ใส่กระทะอบเอา
อบอบ เออเออโอเคครับโอ้อบอบสูตรนี้ครับ สูตรกระทะไฟฟ้าครับมื้อนี้ โอเคครับโอ้มีหลายสูตรครับมื้อนี้มีหลายสูตร หันมาทางไอ้รัวบ้างครับ อีม มูนี่ได้แล้วบ่ลูกพี่นี่
ได้แล้วครับ
โอ้ครับครับเชฟ
หูก็ได้หูไรใช่ปะ
จังว่า หูหมูบ่คือหูหมีเนาะ
หูสามหูสี่หู
หูหมีบ่คือหูหมู มาเด้อครับเด้อ คิดฮอดเสมอครับ ที่สาข้ามเฮามื้อนี้ครับ นี่โอ้ยั่ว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 ครับยั่วยั่ว ยั่วครับยั่วยั่ว ไปครับสักครู่ให้มาติดตามกันไหมนะครับตอนหั่นบุญละครับครับโอ้นี่ย่างแล้วนะครับ หมูหมูเขาย่างแล้วครับตื้อตะเสียบครับ
อย่างหูหมู
พญาพญาครับพญา มาเด้อมาเด้อพี่น้องครับมาเด้อ โตโต้เวียงจันทน์ลุงเด่น บัวไล่หมู่นั่นล่ะอีดโปงล่างโปงใดก็มาเด้อครับเด้อ มองเขา มองไงครับมองกักกันโควิดครับมื้อนี้ ฉีดวัคซีนกันแล้ว เฮ้ยเอาหน้าความชิ้นชิ้นชิ้นตันนะครับนะชิ้นให้พี่น้องพี่น้องเขาเบิ่งนะ
ได้ใบเซอร์มาแล้วครับเนี่ย
เด้อนี่นี่คุยโอ้ยคุยเข้ามาไงเนี่ย
เจ้าผมเจ้าผม
แต่กับว่ามาตรฐานซีโนแวคเนาะ บ่ผ่านถ้าได้ผ่านอยู่
นี่ นะครับ
นี่
เห็นไดครับเอ้
เป็นไง เจ้าสูตรผมเนี่ย
ย เอาไอ้โลไอ้โลชิมเนี่ยไอ้โลชิมเนี่ย
ลง
กูเข้าครับมื้อนี้ไอ้โลไอ้โลชิมนะ
ศาลา
นี่นี่นะครับผู้ขับรถไปส่งคนมื้อนี้เอ้า
นี่ร้านเบ้าเท่านี่ร้าน
เอ้ ยหลานเบาเท่าสั้นนะ มันหาคือกันเด้อเออไอ้เบาเท่ากับมาเด้อ ตอนโรงเรียนอยู่หั่นแล้วก็ กินแตะก้อยหลายทายพยาธิได้เด้อเจ้า
ไม่ยังตั้งทอด
เอา จักหน่อยครับมื้อนี้ นี่นี่ เดี๋ยวนะผมนี่ลองซิมมึงนะครับ
สั้นดังมันครับ
ซิมมึงนะครับเด้อ นี่ คุยคำยังไงครับ
จัดไปจัดไป
โอ้ขีดหอดคน เอา ครับผม ลองซิมมึงครับนะ
หืม
จำระดับไป
อืมอ่ะ
โอ้
เป็นยินเสียงกึดกึดบ่พี่น้อง อืม หูหมูครับแซ่บอีหลี
เอามาเนี่ยเถอะ
แซ่บอีหลีแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เนี่ยโอ้ย
ครับอันนี้เขาอบกระทะไฟฟ้านะครับเด้อ
แม่ลืมไปแล้ว
เริ่มเป็นนิโกแล้วครับ
สวยว่าบ่ใหม่
เอามายังครับขูดขูดออกเอาครับตักออกเลยครับ
กระทะแม่มามึงมันไง
เฮ้ยถอดปลั๊กป่ะครับ
โอ้ยหิวจังวะ
ฝากเลยครับ
เอาโอเคครับถอดปลั๊กครับโอ้กินไหมหอมครับ หอมใบตะไคร้หอมดูแนวนะครับเด้อ เรามาติดตามกันต่อไปครับ นี่สุดยอดครับเอาไปทวนซิมครับมือหั่นครับ
อืม
รสชาติรสชาติเอ้
มันมันถือมองดัก
ยได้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  นะครับพี่น้องหน้าตามันหน้าปอนอีกเยอะครับเนี่ย
เอาเลย
อันนึง
นั่นไล่เมน
อืมอืมอืม
ตามคำเรียกร้องครับ
แต่ไล่เมนนะ
เอาคำเรียกร้องนะครับ
ติดมันไปหน่อยครับ
หน้าปอนเฮา ควบคุมการผลิตมาเนี่ย อืมมันกันนะ
สุดยอดครับ ครับ
นำนะครับพี่น้องเด้อตอนขาวๆนี่แหละนี่ ใส่มันกันนะนี่ นะครับฟังเสียงนะครับนะ อืม นี่เถอะ อืม สุดยอดครับนี่ เอาเด้อครับเด้อ เขาเด้อครับพี่น้อง
ครับเขาเบา
เอา
ได้ได้ไป
เท่าได้ไหม
เอานี่ครับแฟนคลับเบาท่าครับ
ครับเขาเบา
น้องเบ้าเท่า
ครับเขาตาเดียกเนี่ยครับเขาเบา
เอ
น้องน้องเบ้าเท่ามา
อเอาคำคำเขาน้ำนะครับคำเขาเออเออเอาเอา
ครับเขาเบาตา
น้อง
คำคำเขานะครับผม
เดียกเนี่ย
น้องเบ้าเท่ามาแล้วว่าท่าน
โชว์คำเขากันนะครับเออ
ครับโอ้กินเขาครับยี่
เอาคำยังไงครับ
สวดรวดเขาเอิ้น
<laughs> เอาจำเถินหาอยู่ <laughs>
ใหญ่พวกนี้ที่อื่นดิ
อี ครับกินไข่เครียดกันไปครับ
เงินของเรื่องเด้อ
สุดยอดครับวันนี้เอ้ยเป็นไงคำเขาครับผม
ต้มเขาบ้าเท่า
มันสะก่อนครับมึงนะครับเด้อ นี่ไม่ โหด โหดครับมื้อนี้
อันนี้บ้างเจ้าครับหนึ่ง
เจ้าเจ้า
เอาอีกคำครับอีกคำครับ
เนี่ยเนื้อย่าง
ขนาดมีมัน
บ้าเท่าบ้าเท่า
ถึงมากครับ เอ้ย อืมมาเด้อครับพี่น้องเด้อ
ติดข้อตายง่ายอีกแล้วบ้าย่องมัน
แซ่บครับแซ่บครับเบิ่งลักษณะ ของดีราคาถูกครับ ครับผมวันนี้เฮาก็สิหาผ้าเขาลงนะครับ
พี่พี่เอาอย่างผมมามักทอดได้ครับทอดแล้วบ่เท่า
ก็ ก็สิขอ ขออนุญาตปิดคลิปซะเนาะครับเนาะเพราะว่าบางทีมันก็มีภารกิจนะครับเพราะเฮาต้อง
เออบางคน
พากินข้าวกินน้ำให้มันยิ้มมันหยังไว้ก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับเด้อคิดถึงทุกคนนะครับ ใดที่อยู่ทางไกลทางใดก็เมื่อบ้านเมื่อซองนะครับ ทุกคนรออยู่นะครับอย่าลืมกดกดไลค์กดแชร์ท่านนะเอ่อ กิโลเข้ามาพูดนั่งอยู่ไกล เอาครับขออนุญาตครับขออนุญาตปิดคลิปครับ